ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคน อีกครั้งนะ
Okay, you're in position at the train yard.
ครับผม
Eyes open. Watch for suits. I can't see any active vehicles nearby, but that doesn't mean much.
เบรนครับ เบรนหรือเอลิเฟนหรือ ใครวะเนี่ย
Go to the train car and wait for contact.
พู ดขัดทำไมเนี่ย
Make sure we get the paintings.
โอเคครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง Day 2 นะฮะ ของ PAYDAY สำหรับด่าน Framing Frame แล้วนะ อยู่ผม mt siegheart นะครับผม วันนี้มาเป็นหนึ่งหน่อพ่อขุนรามนะฮะ มาแค่คนเดียวนะครับผม หลังจากที่เราคลิปที่แล้วเรา stealth ด่าน Framing Frame ด่านแรกไปได้แล้วเนอะแล้วก็มาถึงด่าน 2 โอเค ด่านนี้เราก็ต้องมาขนของนะครับ เป็นการ
Right. This is the place.
เขาเรียกว่า
Get to the train.
แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีแมวนั่งอยู่บนตักด้วย นะฮะ
Phone's ringing. Time to pick it up and start this trade-off.
สวัสดีทุก คนด้วยเหนียว เอ้ยอย่าเลียแขน ทำไมรถเปลี่ยนสีวะ โอเค เราได้มาทั้งหมด 5 รูป ผมไม่รู้ว่าด่านนี้ผมจะโดนเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่า แบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หวังว่าคงไม่โดนอะไรนะ โอเคได้เหมือนเดิม โทรศัพท์ก่อน
Good day. We're pleased to negotiate with you, but you're gonna do it our way or not at all.
2
Put all the paintings on the table in the train car.
3
Stand by for my contact.
4
This seems fishy, but I don't know.
5
Get the paintings on the table and keep your spider sense tingling.
6 โอเค เรียบร้อย
Okay, now let's hope they call you fast.
รับโทรศัพท์ แล้วก็ เดี๋ยวรอเขา
So that's 6 paintings. Good.
เปิดหลังคาข้างบนนะครับ แล้วก็เราก็จะโยน รูปขึ้นไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับ
Great.
เงินเขาจะโยนเงินลงมา
Now our client, he prefers not to take any chances when it comes to things of a legally questionable nature.
แทนนะ เหนียวนะ น่ารักมาก
So if you could just all get into the train car. Thank you.
โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องหลังจากที่เราได้รับเงินแล้วเราก็ต้อง
Okay, folks, everyone into the train.
ขนเงิน
All right. Our dealer is here.
ไปที่รถนะครับที่รอเราอยู่ฝั่งโน้นนั่นเอง
Hold on for a second.
รถอีกคันหนึ่งเราต้อง ทำการเปลี่ยนรถด้วยทิ้งรถคันนี้
Now we wait.
เลย
Remember, we get a bag of cash for every painting we throw into the chopper. All we need to do is be patient and lucky.
Come on, come on.
Okay, throw me the paintings and you'll get your money.
1
Here's your cash.
2อย่าโยนเงินมาบนโต๊ะดิ3 4
Great. Money's coming down.
5 6 ก็ตามหลักการแล้วหลังจากที่เราแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ต้องไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนเรา2คนที่เป็นบ่อนเนี่ยมันไม่สามารถสำรวจพื้นที่ได้
Easier when we go in to hit the Democrats' place.
มีจริง ด้วย
Don't get up. Stay down,
Okay, good. Now, there's a van waiting for you on the other side of that building.
ก็ผูกไว้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมัน แจ้งตำรวจ
Go through, load up the car, and we're done for the day.
โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ขนเงินแล้วครับ6ถุง ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลยปกติน่าจะได้8ถึง9ถุงนะครับปกติผมเล่นเนี่ย ฮึบ ถุงแรกโอเค โยนมาข้างหน้าก่อน2 3 4ค่อยขนไป ทำคนเดียวมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยเอ้ย ติด เอ้ยอย่า โอเค เรียกว่าการปล้นคนเดียวนี่มันเหนื่อยจริงๆนะฮะต้องขนเงินเองไปไปมาๆอีก ฟูก็ สำหรับ PAYDAY 2 นะครับใครอยากเล่นก็สามารถซื้อกันได้ที่ Steam เลยนะฮะในราคา 29.9 เหรียญ ก็รอลดราคาก่อนก็ได้เนอะแต่ถ้าเราแพ็ค4เนี่ยก็ราคาถูกลงอีกนะครับผมจะหารตกคนละประมาณ 22.25 เหรียญนะฮะก็ซื้อกันได้ที่ Steam นะครับผมตอนนี้เราก็ขนเงินกันเรียบร้อยแล้วนะฮะอึ๊บ โอเค ยังไม่เรียบร้อย <laughs> ขนเงินกำลังจะไปถึงนู่น ด่านนี้จริงๆมีแค่ขนเงินนะครับแล้วก็มาสั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะประชาชน นั่นแหละหมอบข้างหน้า3คนก่อนที่จะมา แลกเปลี่ยน ก่อนที่จะมาขนเงินที่แลกเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็โยนเงินขึ้นรถแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรแต่นี้ค่อนข้างง่ายนะไม่ยากขนาดนั้นนะครับผม ถ้าคนรู้ทริคก็คือเนี่ยมาสั่งหมอบ3คนนี้ได้ปุ๊บเราก็จบแล้วแต่ว่าการที่จะด่านนี้จะง่ายเนี่ยแปลว่าด่านที่แล้วคุณต้อง stealth นะครับ ต้อง stealth ถ้าด่านที่แล้วไม่ stealth เนี่ย ด่านนี้ก็จะไม่เป็นอย่างนี้ด่านนี้ก็จะบู๊กับตำรวจอีกรอบนะฮะ โยนข้ามไป ชิบโอเค ชิบ2จริงๆผม มันเหนื่อยนี่จริงๆเขาน่าจะเขียนAI มาให้ไอ้2คนนี้ครับมันช่วยขนของได้นะคือ นั่นแหละน่าจะช่วยขนของได้ช่วยเก็บของอะ อย่างน้อยถ้าไม่ช่วยเก็บของตามในแมปตามรูทในแมปก็ ช่วยกูโยนก็ยังดีนะครับ โอเค อุ้ย อุ้ยโยนไม่เข้า ใครเล่นคนเดียวอย่าพลาดเข้าในกล่องสี่เหลี่ยมในกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะไม่งั้นคุณจะอดเงินที่ขนมาทั้งหมด ไม่ใช่อดเงินที่ขนมาทั้งหมดอดเงินที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ย
Now that you've taken a hostage, the police assault is going
ยอผ่านแล้ว
are very appreciative.
นะฮะสำหรับ day 2
The art. Guy has no clue we're gonna clean him out.
คลิปนี้ประมาณ 5 นาทีเองวะเนี่ย
Nice work grabbing the money, by the way. I'll keep this for the payday.
โอเคครับ เดี๋ยวผมต่ออีกด่านหนึ่งต่อ
Plus the gold from the senator's apartment should load your safe house vault nicely.
day 2 เลยดีกว่านะฮะแต่ว่าขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับผม โอเคไม่ต้องตัดคลิปผมว่าไปเลยดีกว่านะฮะ day 3 โอเค loading loading loading
This is the senator's apartment. Nice neighborhood. High security, though. He's already got the paintings hung, so our cameras are online and transmitting.
ด่านนี้ก็จะ ยาก ค่อน ข้างยากนะครับมีทหาร
You can tap the feed from the roof of the building.
มีการ์ด 5 คนเหมือนด่านแรก
Sorry we couldn't do better.
แต่ ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง
Get into his hidden vault, take the gold,
เพราะ ว่า
and leave a little cut there to finish the frame job.
มันยาก กว่านะ ครับแล้วก็
I can only get access to the vault with a password, though, so find me some of his gadgets and I'll do the rest.
ทหารยาม มีรูทการเดินที่ค่อนข้าง ประหลาดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะยังมา stealth ด่าน นี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
Good luck.
เรายังคง stealth เหมือนเดิมนะ โอเค ready และ go เลยดีกว่า
This place is crawling with guards. You need to grab... So, the plan is go in.
ขั้นแรกก็ต้องมา
Get me the following objects.
ดูนี่ก่อน
When you have them, we'll connect them to our station on the roof. We need his phone, his tablet, his laptop, and 2 external hard drives.
โอ เค ในการ stealth ด่านนี้ต้องทุบไฟทิ้งให้
You can access the hidden cameras in the paintings with a laptop on the roof.
หมดด้วย เพื่อการ stealth ที่ดีนะ ฮะเราต้องทุบไฟทิ้ง
I hope you got a lot of cameras.
ไม่เกี่ยวละ
It'll make it easier for us to find all the devices.
ครับครับครับคุณก็สั่งกูจัง
What a flat! These arms deals sure are a nice addition to his senator pay.
โอเคทำไมมีเสียง วอ ด้านบนจะมีทางเข้าทั้งหมด 3-4 ทาง 3 ทางนะครับ ทางเข้าปกตินะไม่นับล่วงลงไปนะ โอเคนี้ทางที่1นะครับ ทางที่2และทางที่3ผมจะเปิดทั้ง3ประตูไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉินนะ จะได้วิ่งขึ้นมาทัน
Okay, be careful.
อุ้ยอุ้
It'll be worth sneaking all the way through, boys.
ย
No alarms, and this framing will be perfect.
อุ้ยอุ้ย มีขึ้นมา1คนอะ จริงๆถ้าสั่งคนนี้หมอบได้นี่ฟินเลยนะเนี่ย เดินลงไหมหรือเดินทางนี้เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเขาเดินมาฝั่งนี้ผมจะสั่งเขาหมอบ แต่ถ้าเขาเดินลงไป ผมก็จะเสียโอกาสเดินมาเถอะ come on come on ทหารยาม come on come on มาเถอะ เราเก็บก่อนเลยก็ได้นะความจริงแล้ว เอาเลิกเอาชัยก่อนหนึ่งคนดีไหม เพราะถ้าเราสั่งหมอบข้างบน มันก็ ง่ายดีเพราะว่าอาจจะไม่มีคนขึ้นมาข้างบนแล้ว
Public office. Wow. We are in the wrong line of work, gentlemen.
มาทางนี้สิ Come on come on อย่าเพิ่งเดินลงไปนะเว้ย บอกตรงๆนะครับตอนนี้ผมตื่นเต้นจนมือเย็นแล้วเนี่ย ถ้า stealth พลาดขึ้นมาจะเกิดการเซ็งขึ้นมาแล้ว ถ้าผมใส่ชุดมาสักขนาดนี้เนี่ย สู้ไม่ได้แน่นอนครับ overkill เดี๋ยว ผมว่าผมเก็บเขาเลยดีกว่า สั่งหมอบก็ได้
Look at all these nice things. Must have done a lot of public service in his career.
ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ ยังรอได้ยังรอได้ เดินไปไหนวะ
Stop it! Hands up! Okay, get on your knees! Shoot. Handcuff yourself.
Every hostage you take slows the cops down.
โอเคหนึ่งนาย โอ้ย ขึ้นมาไม่บอกโอ้โห
Are you sure? Really sure? I didn't hear anything.
โห
I don't think that was anything.
โห
At all.
อะไรขนาดนี้วะเนี่ย ตอนนี้ผมเก็บไป3นะครับ เก็บไป3ด้วยความผิดพลาดคือมันไม่น่าขึ้นมาตรงนี้3ทั้ง3คนเลยอะ แต่ถือว่าโชคดีนะที่ ทัน โอ้โห นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูกล้องวงจรปิดก่อน วงจรปิดกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดอยู่ไหนอีก2คนอยู่ไหน ตอนนี้เราเหลือการ์ดอีก2คนนะครับที่สามารถยิงได้เลย น่าจะอยู่ข้างล่างนะโอเคอยู่ตรงนี้1คนนะ โอเค เกมเร็วเลยกว่าเนอะ หวังว่าคงไม่พลาดนะ mt siegheart คุณอย่ามาพลาดตรงนี้นะ
Okay, be careful.
โอ้ยโอ้ย
It'll be worth sneaking all the way through, boys. No alarms, and this framing will be perfect.
อุ้ยอุ้ยเดินมาตรงเนี้ยอ่ะเดินไปตรงนู้นเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมีกล้องด้วย แย่ละกู โอ้โห โอ้โหตรงนี้มีกล้อง โอ้โห นี่ทำไมขึ้นมาข้างบนกัน 4-5 คนเลยวะ
I'd double check your end.
คือเหตุการณ์อย่างนี้ เป็นไปได้ค่อนข้าง
I have little faith in our technical support.
ยากนะผมไม่เคยเจอเลยอะ ที่ยามขึ้นมาข้างบน4คนเลย5คนเลยนะ4คนเลยใช่ใช่ใช่ เกือบทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้เราก็เหลือทหารยามเราก็เหลือ ทำไมผมติดคำว่าทหารยามวะผมตอนนี้เราก็เหลือกาดอีก1คนนะครับที่เราต้อง ทำการเก็บ ฮึบ3ศพ กับอีก1หมอ โอ้ดีนะที่ผมตัดสินใจวิ่งขึ้น มา
Okay, be careful.
ไม่งั้นซวย
It'll be worth sneaking all the way through, boys.
โอเคคนหนึ่งอยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหน
No alarms, and this framing will be perfect.
โอเคคนหนึ่งอยู่นี่ฮะ
And this place. Find that gold and we can buy one of our own.
ต้องใจเย็นๆนะแล้วก็ รอว่าคนนี้จะเดินไปทางไหนแล้วเราก็เดินตามไปเก็บเขา เดินมานี่เฮ้ยนะทางนั้นมีกล้องนะโอ้โหเดินไปทางมีกล้องอีก โอ้ย เหมียวอย่าขยับ อุ้ย โอ้โห สบายใจมากครับทหารยาม <laughs> ทหารยามอีกแล้วอันนี้กาด ทำไมมึงไปยืนอย่างนั้นนะ
Look at all these nice things. Must have done a lot of public service in his career.
โอเคโอเคโอเค ลงมาข้างล่างเหรอ ไปข้างล่างจริงนะ ไม่รู้ว่าข้างล่างมีกล้องหรือเปล่าแต่ตรง โอ้โหเมาไม่ดีด้วยเมื่อกี้
Nothing
เยี่ยม
weird has happened.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> สำหรับ Day 3 นะฮะของFraming Frame นะฮะตอนนี้ผมเหลือแค่ไล่เก็บกล้องวงจรปิดก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เอาศพขึ้นไปเก็บชั้นบนก่อนนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะฮะเราจะเก็บศพไว้ที่เดียวกัน เยี่ยมผ่านแล้ว นี่กู stealth สำเร็จเหรอเนี่ย เยี่ยม ทำไมเยี่ยมขนาดนี้เนี่ย สุดยอดมาก แล้วก็เราก็จะไปต่อไปก็คือจะไล่ยิงกล้องวงจรปิดแล้วก็ ไล่หาของไปด้วยนะครับ อันแรกเลยต้องยิงทิ้ง ตีทิ้งก็ได้ เดี๋ยวผมต้องส่องดู item ก่อน โอเค ฟิวนี้ ส่องหา item แล้ว ไม่รู้อยู่ไหน เราต้องหาของทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ภายในบ้านหลังนี้ แล้วก็เอาไปประกอบกันที่ชั้นบน แล้วก็จะทำการเหมือนแฮกข้อมูลเนี่ย โอเค ชิ้นแรกมาละ คอมพิวเตอร์ คีย์การ์ด
Great. You found the laptop.
แล็ปท็อปก็ได้
Carry on.
แล้วก็ move bookshelf เยี่ยม ตรงนี้คล้ายๆกับเป็นที่ลับนะครับสำหรับการเก็บ เงินอีกวิธีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ แปลว่าของอยู่ชั้นล่างหมดเลยเหรอ ชั้นนี้ไม่มีแล้วว่า โอเค ไปหาชั้นล่างต่อ ไล่ หาของ
Look at that view.
โอ้โห กล้อง
1600 Penn. Maybe we go there for our next big score.
ของอยู่ไหนหมดวะ เราจะหาของทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ได้แก่ฮาร์ดดิสก์2ลูกนะฮะ แล้วก็ แล็ปท็อป1อันนะฮะ แล้วก็ แท็บเล็ต1แล้วก็โทรศัพท์1อันนะครับผม ตอนนี้เราได้แค่1ชิ้นเอง ต้องหาอีก โอเค โทรศัพท์มาละ
That's his phone. Good. I'm pleased, but I'm not surprised.
โอเค แล็ปท็อป
That's the tablet PC. Perfect.
อ้าว แท็บเล็ต PC
Two more. Keep on searching.
แล้วก็ในห้องนอนมีไหม มีคีย์การ์ด โอเค มีไอ้นี่อยู่นี่ ฮาร์ดดิสก์ ตอนนี้เหลืออีกแค่อันเดียว
That's one of the external hard drives.
อยู่ไหนวะ
Good job. Carry on.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 ของจะถูกสุ่มวางไปเรื่อยๆนะครับ
Place. Find that gold.
ของจะไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดนะ ของจะถูกสุ่มวางสถานที่ไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้เราหาแล้ว บางทีก็หายากเกิน บางทีก็หาง่ายเกินด่านเนี้ย ของมันก็สุ่มวางบางทีโชคมันก็วางอยู่ด้วยกัน 3-4 อันเลยนะ บางทีก็วางห่างกันชิเป้งโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้น2ใหม่ ผมว่าผมเหมือนส่องกล้องเห็นตรงไหนสักที่นะ ต้องหาจนเจอแหละเนอะ ฮึบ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  อ๋อโอเคเจอละ โอเคอยู่ตรงนี้นี่เองโหอยู่ซะบนเชีย เยี่ยม ครบ 5ชิ้นแล้ว
That's one of the external hard drives.
Set up at roof
Great. Now get them up to the station on the roof and connect them.
เยี่ยม
All right now, I have access. Hold on a sec.
Access hold on a sec เดี๋ยวต้องใช้ทางนี้ในการขนของ
Okay, we're gold. I think I got everything we need. You should be able to access his desktop computer now.
โอเค
It's located in his office.
ฮึบฮึบฮึบ ผ่านแล้วเหมียว
Good. Okay, you can open the vault now. I've turned on the vault's camera feed as well. There's just a little problem. I don't actually know where the vault is, physically.
อยู่นี่ไง
There you go. Now, let's frame this guy. Get up on the roof, and our guy will throw you the coke.
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะขนโค้กไป <laughs> เอาโค้กไปส่งนะฮะ ที่ นู่น ฮึบอ้าวรับไม่ได้เหรอ
Carry the coke down to the vault and plant it outside in the pre-vault room. Public office. Wow. We are in the wrong line of work, gentlemen.
โอเค 4 5อ๋อหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการเปิดประตูเซฟนะครับ เพื่อที่จะขโมย ทอง8ถุงนั่นเอง นี่อันนี้เราก็จะรวยแล้วเป็นเศรษฐีรายย่อยเลยทีเดียว ฮึบ 1โยนไปเลยดีกว่า 2เหมียวอย่าเปลี่ยนท่าเหมียว เหมียว นะครับแล้วก็เอาของลงไปส่งใน หน้าห้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าห้องประตูนะฮะหน้าประตูเมื่อกี้แล้วก็จะเปิดประตูได้นะครับ ซึ่งก็จะมีความลำบากเล็กน้อย สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปเหมียวนอน ดีๆ
Look at all these nice things. Must have done a lot of public service in his career.
รายงานสถานการณ์นะครับ จากคลิปที่แล้วจนถึงคลิปนี้ ไอ้แมวตัวป่วนผมยังคงนอนอยู่บนตากผมเหมือนเดิมนะฮะซึ่งมันเปลี่ยนไปหลายท่ามากแล้วมันเหยียบ ย่ำ น่าหมั่นไส้มันจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่น่าอิจฉานะฮะไม่เกี่ยวกับเกมละ ก็เอามาโยนในนี้นะครับ โอเค that's one that's two แบตเตอรี่
That's three. That's four.
โอ้
Okay, be careful.
ในช่วงนี้เราก็จะขนโค้กโยนเข้าไปข้างในไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
No alarms, and this framing will be perfect.
ก็ ต่อไปก็เราก็สามารถเปิดประตูนี้ได้แล้ว
Okay, be careful.
เพื่อที่จะขโมยทองข้างใน
Worth sneaking all the way through, boys. No alarms, and this framing will be perfect.
นะครับ โอ้คลิปนี้นานเหมือนกันนะ
That's eight. That's it. Fine work. The escape is ready for you. Unless you want to stick around and clean out the vault. Either way, the vehicle's waiting.
แล้วก็
If you want to go for more, use his desktop PC.
เหมียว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 
It should open the vault up for you.
โอเค
All right, vault is popped.
เราจะดูได้ว่าตรงนี้ประตูเปิดแล้ว
Watch out for those lasers. They connect directly to the alarm.
แต่ ว่ายังคงมีเลเซอร์กั้นระหว่างเรากับทอง อยู่
Have to shut them off.
แล้วก็
Use his computer again. Be careful. They only go down for a small amount of time.
Access อีกที นะครับ Override อีกทีนะครับ เพื่อเปิดประตู
Use the camera to see when they turn on, and then turn them off again.
เราต้องวิ่งไป นะฮะ ในตอนนี้เราต้อง กระทำการให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะได้แค่2ถุงนะครับก่อนที่นี่ปี๊บปี๊บปี๊บเนี่ยก่อนที่ประตูมันจะปิดมันได้ประมาณ 2-3 3ถุงนะแล้วแต่ความสามารถนะครับ ผมเคยพยายามจะเอาถุงที่4มั้งแล้วผมก็โดนขังอยู่ข้างใน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเซ็ง มาก
Public office.
นะครับ
Wow. We are in the wrong line of work, gentlemen.
มีทั้งหมด 8ถุงเราก็จะเก็บอย่างนี้จนครบนะฮะวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับจนกว่าเราจะเก็บเสร็จหลังจากที่เราเก็บทองจากห้องเสร็จเราก็จะต้องโยกย้ายนำทองขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งนั่นเอง แล้วก็จะจบด่านนี้แล้วนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นเหตุการณ์การ ขนทองของผมนะฮะเดี๋ยวผมเร่งเลยดีกว่าเนอะ เร่งเลย โอเคแล้วตอนนี้ก็ครบ8ถุงแล้วนะครับเหมียวอยู่เฉยๆนะฮะเมื่อกี้พลาดไปรอบหนึ่งนะฮะ
Use the camera to see when they turn on,
โอเคหนึ่งเดี๋ยว ไล่นับไปเลยดีกว่าโยนขึ้นไปชั้น2แล้วก็ไล่นับเลยเอ้ยโยนขึ้นไปดาดฟ้าแล้วนับ2ถุงทองเป็นถุงอะไรที่หนักนะครับเราไม่สามารถโยนไกลได้นะฮะถ้าโยนไกล
and then turn them off again.
เอ้ยไม่ใช่ไม่ถ้าโยนไกลคือมันไม่สามารถโยนไกลได้อะต้องพยายามเดินถึงที่แล้วค่อยโยนอะเพราะมันจะกิ้งไปไม่ไกลมาก ก็จะลำบากนิดนึงนะครับถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงการขนทองขึ้นไปส่งด้านบนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวตอนท้าย จะมาสรุปเรื่องของ skill ให้ดูกันนะครับ เอ้ยคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาสรุปเรื่องของ skill ที่ผม up ไปตอนนี้ผมเพิ่งเลเวล80 กว่าๆนะยังไม่เต็ม แต่ก็จริงๆเลเวลประมาณ 20-30 ก็ stealth ด่านนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะ
Use the camera to see when they turn on,
ไม่ได้ทอง ทั้งหมดหรืออาจจะยากนิดนึงอาจจะช้านิดนึงนะฮะแต่ว่า stealth ได้ละโอเคแล้วยังไงมาแนะนำเรื่อง skill กันในคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันตอนการขนทองเสร็จอะ
Man, this place. Find that go. Look at all these nice things. Must have done a lot of public service in his career.
ตอนนี้เราก็ขึ้นเอ้ยเราก็ขนทองขึ้นมาถึงข้างบนแล้วกำลังค่อยๆโยนเข้าไปเมื่อกี้ถุงที่2แล้วนะครับ ถุงละ 303,000 4 5ครบ8เนอะ6นี่ก็6ละ โอเค6 7 แล้วก็ 8 โอเค จบกันได้ด่านอ้าวโอเค โยนเข้าละ โอเค จบด่านนี้แล้ว ได้เงินแล้ว Yes I did it วู้ฮู้ก็ได้เงินนะครับ income สำหรับด่านนะฮะ 902,000 แล้วก็เงินที่ได้ 3 ล้าน9 เยี่ยม คนละเกือบล้าน คือถ้าด่านแรกเนี่ยผมได้อีกสักนิดนึงเนี่ย ได้สัก 8 ลูกผมก็ได้ประมาณ 4 ล้านได้ประมาณเงินประมาณล้านหนึ่งพอดีนะครับ ตอนนี้ได้แค่นี้เองอ่ะเสียดายอยู่เหมือนกันนะ โอเค Enter PAYDAY โอเคครับสำหรับ mt siegheart แล้วก็ด่าน Framing Frame และ PAYDAY 2 PAYDAY สำหรับ PAYDAY 2 นะฮะกับ mt siegheart ด่าน Framing Frame นี่กูเรียนไงวะเนี่ย ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วพบยังไงครั้งหน้าคลิปหน้าที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวเรื่อง skill กันเล็กน้อยนะฮะได้ไงเดี๋ยวพบกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ